นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อโสกังจิตตัง เอตัมมังคลมุตตมันติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ใน อโศกจิตตคาถา ว่าด้วยจิตไม่เศร้าโศก เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี ส่งเสริมกุศล บุญญราศี ในสัมมาปฏิบัติ ของท่านพุทธบริษัทตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามพระบาลี ที่ยกขึ้นเป็น นิเขปบท ณ เบื้องต้นนั้นว่า อโศกังจิตตัง เอตัมมังคลมุตตมัน แปลความได้ว่า จิตที่ไม่เศร้าโศกเป็นมงคลสูงสุด พระคาถานี้มีข้อความที่จะนำ มาพรรณนาสองประการคือ จิตที่ไม่เศร้าโศกคืออะไร จิตไม่เศร้าโศกเป็นมงคลสูงสุดอย่างไร ประการที่หนึ่ง จิตไม่เศร้าโศก คืออะไร อธิบายว่า จิตคือความนึกคิดอารมณ์ไปในต่างๆ จิตนี้มีประจำตัวอยู่ จิตนี้มีประจำอยู่ตัวของมนุษย์เราทุกคน เพราะมนุษย์มีส่วนประกอบสองอย่างคือ ส่วนจิตใจ และส่วนร่างกาย ส่วนจิตใจนั้นเป็นส่วนสำคัญที่สุด เพราะมีอำนาจบังคับส่วนของร่างกายให้ทำและให้พูด เมื่อใจคิดดีก็จะทำให้กายและวาจาทำดีพูดดีด้วย แต่ถ้าใจคิดไม่ดี ก็จะทำให้กาย วาจาทำชั่วและพูดชั่วด้วย ดังนั้น องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสอนมนุษย์ให้ควบคุมและฝึกจิตของตน ให้เป็นไปในทางที่ดี ไม่ปล่อยจิตใจ คิดไปในทางชั่ว บุคคลที่ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนไว้ดีแล้ว ย่อมเป็นคนทำดี พูดดี มีความเจริญก้าวหน้า อนึ่ง จิตใจของมนุษย์นั้น ย่อมคิดนึกในอารมณ์ต่างๆ หากอารมณ์ดีก็ทำใน หากอารมณ์ดีก็ทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใส แต่ถ้าคิดนึกอารมณ์ที่ไม่ดีก็ทำให้จิตใจหม่นหมอง เศร้ามัวไม่สดชื่น ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้บุคคลคิดแต่อารมณ์ที่ดี ไม่ให้คิดถึงอารมณ์ที่ไม่ดี ดังที่ตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า ไม่ให้มีจิตใจเศร้าโศก ที่ว่าจิตใจไม่เศร้าโศกคือ มีใจที่ไม่เหี่ยวแห้ง มีความสดชื่นแจ่มใส ซึ่งตรงกันข้ามกับจิตที่เศร้าโศก เป็นจิตที่เหี่ยวแห้ง ไม่สดชื่น ไม่แจ่มใส ดังที่สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอธิบายลักษณะของจิต ที่มีความเศร้าโศกไว้ในพระบาลีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความโศกเป็นไฉน คือความเหี่ยวแห้งใจของบุคคล ผู้ประสบความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือถูกเหตุแห่งทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง เข้ามากระทบตามพระบาลีที่กล่าวนี้ คือลักษณะของจิตที่เศร้าโศก ส่วนลักษณะของจิตที่ไม่เศร้าโศก พระพุทธองค์ได้ทรงอธิบายในตรงกันข้ามได้แก่ ความไม่เหี่ยวแห้งใจของบุคคลผู้ไม่ถูกความเสื่อม หรือเหตุแห่งความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง เข้ามากระทบตามพระบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี้ เป็นเครื่องชี้ให้เห็นลักษณะของจิตที่มีความไม่เศร้าโศก และมีความเศร้าโศก และชี้ให้เห็นเหตุที่ทำให้จิตเศร้าโศก และเหตุที่ทำให้จิตไม่เศร้าโศก ลักษณะของจิตที่เศร้าโศก คือจิตที่เหี่ยวแห้ง เพราะคนเราเมื่อเกิดความทุกข์โศกขึ้นในจิตใจ ที่เคยมีความสุขสดชื่น ก็จะกลายสภาพเป็นเหี่ยวแห้ง ตรอมตรมทันที เปรียบเสมือนต้นไม้ สังเกตได้ว่า ต้นไม้ที่มีใบเขียวสดอยู่นั้น พอถูกกระทบด้วยสิ่งต่างๆ เช่น เกิดโรคที่ลำต้น หรือถูกศัตรูพืชมาทำร้าย หรือขาดน้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้นั้น ก็จะตายไปในที่สุด จิตของคนเราก็เช่นเดียวกัน ขณะที่มีความสดชื่นแจ่มใสอยู่นั้น พอถูกเหตุของความโศกเข้ามากระทบ เช่น ถูกความเสื่อมญาติ ถูกความเสื่อมทรัพย์เข้ามากระทบ หรือถูกเหตุความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ถูกขู่ฆ่า ถูกจองจำ เข้ามากระทบจิตใจ จะกลายสภาพเป็นความโศก คือเหี่ยวแห้ง ไม่สดชื่น มีความทุกข์เสียใจ ร้องไห้ คร่ำครวญ ตามที่กล่าวมานี้ ชี้ให้เห็นเหตุที่ทำให้เกิดความโศกเศร้าไว้สองประการคือ ความเสื่อมญาติ ความเสื่อมทรัพย์ และเหตุแห่งความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ถูกฆ่า ถูกจองจำเป็นต้น จะสังเกตเห็นได้ว่า จิตใจของบุคคลขณะที่มีความสดชื่นแจ่มใสอยู่นั้น พอถูกเหตุความเศร้าโศกเข้ามากระทบ หรือถูกเหตุของความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากระทบจิตใจ จะมีความเศร้าโศกไม่สดชื่น ประสบความทุกข์ต่างๆ เมื่อท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทราบเรื่องจิตที่มีความเศร้าโศกดังกล่าวมาแล้ว ก็จะสามารถทราบลักษณะของจิตที่ไม่เศร้าโศกโดยที่จิตไม่เศร้าโศกนั้นเป็นจิตใจที่สดชื่น ไม่เหี่ยวแห้ง เพราะไม่ถูกเหตุแห่งความโศกครอบงำจิต เช่น ไม่ถูกความเสื่อมญาติ ความเสื่อมทรัพย์เป็นต้น เข้ามากระทบจิตใจ เมื่อจิตใจมีอารมณ์ที่ดีเช่นนี้ จิตใจก็จะไม่เศร้าโศก มีความสุข สดชื่นอยู่ตลอดเวลา ประการที่สอง จิตไม่เศร้าโศกเป็นมงคลสูงสุดได้อย่างไร อธิบายว่า จิตที่ไม่เศร้าโศก เป็นเหตุให้ประสบความสุขความเจริญทั้งสองทางคือ ทางด้านส่วนตน และทางด้านส่วนรวม ที่ว่าจิตไม่เศร้าโศกนำความเจริญทางด้านส่วนตัว อธิบายว่า คนที่มีจิตใจไม่เศร้าโศก ย่อมเป็นคนไม่มีความทุกข์ มีแต่ความสุข สดชื่น แจ่มใส เมื่อมีจิตสดชื่นเช่นนี้ ย่อมประกอบการงานมีความเจริญก้าวหน้า ยกตัวอย่างเช่น ผู้ทำงานประกอบอาชีพ จนประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าได้ เพราะทำงานด้วยจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ไม่มีความทุกข์ ความวิตกกังวลใดๆ ตรงกันข้ามกับผู้ที่มีจิตใจไม่แจ่มใส ย่อมมีแต่ความทุกข์โศก เหงาหงอย ไม่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงาน และมีชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า แม้แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมศาสดา ของเราทั้งหลาย พระองค์ ก็มีพระหฤทัยผ่องใส ไม่มีความทุกโศกใดๆ มีพระพักตร์ผ่องใสดุจดวงจันทร์ทอแสงอยู่ในนภาอากาศ ปราศจากเมฆเมฆบัง จึงสามารถบำเพ็ญพุทธกิจ สั่งสอนให้ประชานิกร ให้มานับถือพุทธศาสนากันเป็นจำนวนมาก ที่ว่าจิตไม่เศร้าโศก นำความเจริญทางด้านส่วนรวมนั้น อธิบายว่า สังคมมนุษย์ที่อยู่รวมกันเป็นหมู่คณะ ถ้าผู้อยู่ร่วมกันมีจิตใจแจ่มใสไม่เศร้าโศก ก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกสดชื่น แต่ถ้าผู้ อยู่ร่วมกันมีความทุกข์โศกไม่ร่าเริง แจ่มใส ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างไม่มีความสุข มีแต่ความโศกเศร้าหงอยเหงา เพราะฉะนั้นสังคมมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันไม่มีความเศร้าโศกจึงจะเป็นสังคมที่มีความสุข ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัวหนึ่งในสมัยพุทธกาล ที่มีความสุขมาก เพราะอยู่ร่วมกันไม่มีความทุกข์โศกเลย มีเรื่องเล่าว่า ครอบครัวนี้มีถิ่นฐานอยู่ในเมืองพาราณสี ประกอบอาชีพเกษตรกร มีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว เขามีภรรยาหนึ่งคน มีบุตรสองคน เป็นชายหนึ่ง หญิงหนึ่ง มีลูกสะใภ้อีกหนึ่งคน แล้วก็มีหญิงคนใช้อีกหนึ่งคน รวมคนที่อยู่ในครอบครัวนี้มีหกคน พราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้า ได้อบรมสั่งสอนสมาชิกในครอบครัวให้เจริญ มรณสติกรรมฐาน คือให้นึกถึงความตายอยู่เสมอว่า คนเราเกิดมาแล้ว มีชีวิตไม่แน่นอน แต่จะต้องตายอย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ไม่มีใคร จะมีชีวิตยืนยาวตลอดไปได้ เมื่อพราหมณ์หัวหน้าครอบครัว ได้ให้โอวาทตักเตือนเช่นนั้น สมาชิกในครอบครัวทุกคน ก็ปฏิบัติตามคือเจริญ มรณสติกรรมฐาน ฝึกจิตให้ระลึกถึงความตายอยู่ร่ำไป ไม่มีความประมาท จนกระทั่ง กลายเป็นคนมีจิตใจเข้มแข็ง ไม่กลัวความตาย ต่อมาวันหนึ่ง พราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว พร้อมบุตรชายได้ออกไปไถนา ตั้งแต่เช้าตรู่ ขณะที่พราหมณ์กำลังไถนาอยู่นั้น บุตรชายของเขาได้ไปเกลี่ยขยะเผาไฟอยู่ในนา ถูกงูเห่าที่อยู่ในจอมปลวกเลื้อยออกมาฉกกัดบุตรชายของพราหมณ์ ก็ถึงแก่ความตาย พราหมณ์ผู้เป็นบิดาหยุดไถนาเห็นบุตรชายถูกงูกัดนอนตายอยู่ จึงได้ยกศพให้มานอนอยู่ที่โคนต้นไม้ เขาไม่โศกเศร้าเสียใจร้องไห้เลย เพราะได้เจริญมรณสติกรรมฐานมาเป็นอย่างดี แล้วยังคงไถนาอยู่ต่อไป จนกระทั่งมีชายเป็นเพื่อนบ้านคนหนึ่ง เดินผ่านมาจึงบอกวานชายผู้นั้นให้ไปบอกภรรยาว่าให้คนทั้งหมดอยู่ในครอบครัว รีบเดินทางมายังที่นาพร้อมกัน คนในบ้านสี่คนประกอบด้วยภรรยาของพราหมณ์ บุตรสะใภ้ บุตรสาว และหญิงคนใช้ ได้รีบเดินทางไปยังที่นา เห็นบุตรชายพราหมณ์นอนตายอยู่ แต่ก็ไม่มีผู้ใดร้องไห้ เพราะทุกคนเจริญมรณสติกรรมฐานเป็นอย่างดี พราหมณ์ผู้เป็นบิดาก็จัดการเผาศพก็จัดการเผาศพของบุตรชาย โดยให้นำเอาของหอมและดอกไม้ มาบูชาศพ และเผาศพที่กลางไร่นานั้น ขณะที่เผาศพไม่มีผู้ใดเศร้าโศกเสียใจร้องไห้คร่ำครวญถึงผู้ตายเลย เพราะทุกคนอดกลั้นความโศก ความเศร้าโศกได้ โดยที่ได้เจริญมรณสติกรรมฐาน มาเป็นอย่างดีแล้วนั่นเอง การที่ครอบครัวนี้ไม่เศร้าโศกเสียใจร้องไห้ เมื่อคนที่รักตายจากไป ทำให้เร่าร้อน ทำให้เร่าร้อนถึงพระอินทร์ ผู้เป็นเทวราชปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์จึงเหาะลงมาจากสวรรค์มาสู่โลกมนุษย์ ได้เข้าไปถามเหตุที่ไม่เศร้าโศกกับคนในครอบครัวทั้งห้าคนนั้น พราหมณ์ผู้เป็นบิดาได้กราบทูลพระอินทร์ว่า ที่ตนไม่เศร้าโศกก็เพราะพิจารณาเห็นความจริงว่า คนที่เกิดมาทุกคนเมื่อถึงกำหนดจะต้องตายไป ทิ้งร่างกายที่ไร้ประโยชน์ในโลกนี้ เหมือนงูที่ลอกคราบไว้ฉะนั้น นางพรามณีผู้เป็นมารดาของผู้ตายได้กราบทูลว่าที่ตนไม่เศร้าโศกก็เพราะพิจารณาเห็นความจริงว่า ตนไม่ได้เชิญบุตรชายให้มาเกิด เขามาเกิดเอง เมื่อคราวตายตนก็ไม่ได้อนุญาตให้เขาตาย แต่เขาก็ตาย ไปเกิดในโลกหน้าของเขาเอง น้องสาวของผู้ตายกราบทูลพระอินทร์ว่าที่ตนไม่เศร้าโศกถึงพี่ชายที่ตายไปก็เพราะพิจารณาเห็นว่าการตายของพี่ชายเป็นเรื่องธรรมดา เขาเกิดมาแล้วจะต้องตายไป หากตนร้องไห้ถึงเขาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร จะทำให้ตนมีร่างกายผ่ายผอมไม่สวยเลย ภรรยาของผู้ตายได้กราบทูลพระอินทร์ว่าที่ตนไม่เศร้าโศกถึงสามีผู้ตายไป ก็เพราะพิจารณาเห็นว่าการร้องไห้ไม่ทำให้สามีมีชีวิตฟื้นคืนกลับมาได้ เหมือนเด็กร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์บนท้องฟ้า ย่อมไม่มีทางจะได้ดวงจันทร์นั้นมาครอบครองเลย หญิงคนใช้ในบ้านคนตายกราบทูลพระอินทร์ว่าที่ตนไม่เศร้าโศกถึงนายที่ตายไป เพราะพิจารณาเห็นว่าการร้องไห้เศร้าโศกไม่ทำให้เขาฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้ เหมือนหม้อน้ำที่แตกไปแล้ว ไม่สามารถจะนำมาประสานติดต่อให้เป็นหม้อน้ำที่ดีอย่างเดิมได้ เพราะมันแตกสลายไปแล้ว พระอินทร์ได้ฟังคำตอบของคนในครอบครัวทั้งห้าคน กล่าวเหตุผลที่ไม่เศร้าโศกร้องไห้ถึงผู้ที่ตายไปแล้ว ดังกล่าวมาแล้ว ก็มีความพอใจ และยกย่องคนเหล่านั้นว่าได้นำเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เข้ามาปฏิบัติสามารถดับทุกโศกได้เป็นอย่างดี อาตมาภาพได้พรรณนาเรื่องมงคลข้อที่สามสิบหกว่าด้วยเรื่องจิตที่ไม่เศร้าโศก ให้สาธุชนได้สดับตรับฟังธรรมตามสมควรแล้ว สรุปได้ว่าจิตที่ไม่เศร้าโศกก็เพราะพิจารณาเห็นเหตุที่ทำให้เกิดความเศร้าโศก และระงับดับเหตุแห่งความเศร้าโศกนั้นได้ เช่น ผู้ที่สูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รัก เช่น บิดามารดา บุตรภรรยา ก็ต้องพิจารณาให้เห็นความจริงว่า ทุกคนที่เกิดมาแล้ว จะต้องมีการตายไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง จึงควรหักห้ามความเศร้าโศกเสียใจ และทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตายตามประเพณีทางศาสนา ก็จะคลายความโศกเศร้าโศกลงได้ และทำให้มีสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจสมบูรณ์ดีดังเดิม จิตที่ไม่เศร้าโศกจึงเป็นมงคลอย่างสูงสุด เพราะนำความสุขความเจริญมาให้แก่ชีวิตของบุคคลดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ เทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และกุศลธรรมสวนามัย ที่ท่านทั้งหลายได้ทำไว้ดีแล้วนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพละวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ รับประทาน รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้